จานปั้นปุ๋ยครับ พร้อมปั๊มฉีด ใหม่เอี่ยมเลย ใหม่เก็บฝุ่น ผงไม้เกาะเฉยๆ เป็นเฟือง เกียร์ทดมอเตอร์น่าจะ น่าจะเท่าไหร่ มอเตอร์หนึ่งแรงไหม สองแรงหรือหนึ่งแรงมอเตอร์เนี่ย สองเมตร มอเตอร์นี่กี่แรง หนึ่ง L มีไฟส่องไหม มันเห็นแต่ไม่แจ่ม เอช พี เดี๋ยว อยู่ตรงไหนล่ะ เอช แซด อ๋อหนึ่ง เอช พี หนึ่ง เอช พี มิตซูแท้ ครับเครื่องใหม่เอี่ยมเลย เก็บไว้ แล้วก็ฝุ่น อันนี้เป็นฝุ่นไอ้ ฝุ่นไม้ไผ่ ฝุ่นไม้ไผ่เกาะไว้เฉยๆ โอเค สนใจทักมาได้นะครับ กว้างสองเมตรใช่ไหม กว้างกว้างผ่าศูนย์กลางสองเมตร ของอยู่ตอนนี้ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไร
อบตหน้าไม้
อบตหน้าไม้ ปทุมธานี โอเค ศูนย์เก้าเจ็ดสามศูนย์หกเก้าห้าห้าสี่ครับ